สวัสดียามเช้านะครับ ยามเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นะครับ เวลา หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ฐานข้อมูล เจ็ดนาฬิกานะครับ ก็มาติดตามสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยนะครับ รวมถึงตัวการอื่นๆที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็จากโปรแกรม Windy นะครับ บรรยายโดยกระผม Monthian Weather Xtreme นะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยนะครับ <coughs> ดูจากเรดาร์นะครับ เรดาร์ได้ดูกลุ่มฝนนะครับ หลายพื้นที่มีฝนนะครับ เช้านี้นะครับ เราก็มาดูนะครับ จากข้อมูลนะครับ เส้นความกดอากาศเท่านะครับ ก็ความกดอากาศสูงก็ยังปกคลุมประเทศไทยนะครับ แนวหน้าถึงภาคใต้นะครับ แล้วก็ดูนะครับ ยังมีระบบนะครับ ส่วนกลุ่มฝนนะครับ ภาค ภาคใต้ก็รอขึ้นฝั่งนะครับ บริเวณกลุ่มฝนรอก่อตัวบริเวณอ่าวไทยนะครับ บางพื้นที่ก็เริ่มมีฝนแล้วนะครับ โดยเฉพาะแถวสุราษฎร์ธานีนะครับ ชุมพรนะครับ ส่วนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราก็จะพบกลุ่มฝน กลุ่มใหญ่ๆก็อยู่บริเวณนี้ครับ ภาคตะวันออกนะครับ นะครับ บริเวณจังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรานะครับ ปราจีน นครนายกนะครับ บางพื้นที่ขอบบางพื้นที่ก็เข้าบริเวณจังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็มาสระบุรีนะครับ ภาคกลางนะครับ สระบุรีนะครับ ออกไปลพบุรีนะครับ ไปเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็กลุ่มฝนเบาๆนะครับ หลายพื้นที่ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ขอนแก่น มหาสารคามนะครับ ชัยภูมินะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนเบา เราก็จะเห็นลักษณะนะครับ กลุ่มฝนนะครับ เป็น curve นะ ตั้งแต่อ่าวไทยนะครับ <coughs> เหมือนขอบหน้าของ ของระบบลมตะวันออกนะครับ ตะวันออกเฉียงใต้พัดอัดขึ้นมานะครับ เราต้องดูว่าเขาจะมีพลังได้แค่ไหนนะครับ เนี่ยกลุ่มฝน เนี่ยครับ ก็กลุ่มฝนก็สีเข้มๆนะครับ ก็ฝนปานกลางได้เลยนะครับ ออกสีเหลืองๆส้มๆนะครับ โดยเฉพาะบริเวณนี้นะครับ นครนายกต่อกับปทุมธานีตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูพื้นที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จิ้มไปดูนะครับ นี่ครับฝนตกนะครับ สามสิบเก้า เดซิเบลนะครับ ก็ต้องดูเฉดสีนะครับ กลุ่มฝนเรามาดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนอีกรอบนะครับ เราก็จะเห็นฝนเริ่มก่อตัวนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ พอตอนเช้าเราดู curve นะครับ ตั้งแต่ภาคตะวันออกนะครับ ผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางไปนะครับ ส่วนบริเวณอ่าวไทยภาคใต้ก็กำลังฟอร์มตัวกำลังก่อตัวนะครับ กลุ่มฝนก็จะอัดขึ้นไปตามลมลักษณะของลมที่ตะวันออกเฉียงใต้หรือลมฝ่ายใต้ที่พัดผ่านประเทศไทยเราขึ้นไปนะครับ ก็โดนเบรกโดยลมตะวันตกนะครับ ก็ทำให้มีการ curve นะครับ ดูการเคลื่อนตัวนะครับ กลุ่มเมฆฝน อย่างน้อยนะครับ ค่าการพยากรณ์นะครับ ค่าสถิติต่างๆนะครับ จากโปรแกรม Windy ที่เขาให้มานะครับ หลายวันก่อนนะครับ ก็นะครับ มันก็คือภาพเรดาร์มันก็คือภาพที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับ เวลาเราดูผลการพยากรณ์ของ Windy หรือผลการพยากรณ์ตัวเลข ไม่ว่าสำนักอื่นก็ตาม หรือแอปอื่นก็ตามนะครับ เราก็ต้องติดตามผลที่เกิดขึ้นวันที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ว่าความแม่นยำจะแค่ไหนนะครับ เพราะว่านะครับการพยากรณ์เชิงตัวเลขเขาต้องใช้ข้อมูลในการหลากหลายนะครับ เหมือนที่ผมบรรยายนะครับ ผมไม่ได้เอาแค่ผลมันอย่างเดียวนะครับ มามาแจ้งนะครับ ก็เอาทั้งลมนะทั้งข้อมูลต่างๆนะ ถ้าทุกอย่างมันสอดคล้องกัน โอกาสมันก็จะเกิดขึ้นก็มีสูงนะครับ แต่ถ้าทุกอย่างมันเกิดมันหักล้างกันนะครับ โอกาสเกิดมันก็จะลดหลั่นน้อยลงไปนะครับ ถ้าแนวโน้มไปแนวทางเดียวกันนะครับ เป็นไปทางบวกโอกาสก็จะเพิ่มขึ้นในเชิงพื้นที่นะครับ แต่ถ้าทุกอย่างมันเป็นในเชิงลบหักล้างกันนะครับ โอกาสเกิดมันอาจจะน้อยนะครับ แต่เช้านี้เราก็ยังเห็นนะครับ เนี่ยเราก็เห็นว่ามีกลุ่มฝนนะครับ เราดูกลุ่มฝนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเราดูกลุ่มฝนเราย้อนกลับไปนะครับนี่ครับ กลุ่มฝนก่อตัวนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนี่นะครับ เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ ช่วงหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ ก็เคลื่อนตัวตั้งแต่ตราดนะครับ จันทบุรีนะครับ มาระยองนะครับ มาชลบุรีนะครับ สระแก้วนะครับ ดูนะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็เป็นลักษณะของอากาศ <coughs> ตามที่เราคาดการณ์นะครับ แต่ฝนก็เกิดขึ้นเช้านี้นะครับ หลายพื้นที่นะครับที่มีฝนนะครับ ถ้าใครฟังอยู่หรือมีพื้นที่จริงๆอยู่ในพื้นที่จริงๆ ก็ฝากแจ้งข้อมูลนะครับ เพื่อเป็น ข้อมูลสำหรับการบรรยายและการศึกษาหาความรู้ของต่อไปนะครับ เราดูฝน ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ว่าวันนี้เขาจะเป็นยังไงนะเมื่อเราดูเรดาร์เราว่าฝนแล้วนะครับ เราก็มาดูดาวเทียมนะครับ ว่าดาวเทียมลักษณะของฝนนะครับ ดาวเทียมเขา นะครับเขาถ่ายภาพออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนะครับ เราดูจากเรดาร์แล้วนะครับ เราดูว่ามีฝน เรามาดูดาวเทียมเราก็จะเห็นแล้วครับขอบเมฆหนาๆแบบนี้นะครับ ถ้าขอบเมฆหนาๆนะครับ แต่ไม่ได้เป็นสีแดงๆสีส้มๆนะเป็นสี เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ ก็ยังเป็นโอกาสเกิดฝนนะครับ เพราะว่าเมฆก็เป็นเมฆแบบเมฆ เอส ซี นะครับ เมฆ เอส ซี หรือเมฆ เอ ซี หนาๆก็ฝนตกได้เหมือนกันนะครับ ฝนตกช่ำๆแต่ไม่ได้มีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ เฉดสีอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่โอกาสเกิดฝนฟ้าฝนฟ้าคะนอง เวลาทุกคนฟังผมบรรยายก็จะดูภาพไปด้วยนะครับ ว่าเวลาผมบอกว่า เมฆสีขาวๆวันนี้อยู่ตรงไหน ก็บริเวณตรงนั้นก็มีโอกาสเกิดฝนนะครับ เราก็ต้องติดตาม อย่างตัวนี้นะครับขาวๆเด่นชัดบริเวณรอยต่อระหว่างนครนายกนะครับ กับปทุมธานีตรงนี้นะครับ สีขาวๆเข้มเนี่ยแสดงว่าจุดที่ฝนตกหนักนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นเมฆพายุฟ้าคะนองนะครับ เป็นเมฆ <coughs> เอส ซี ซี ยู นะครับ รวมถึง เป็นเมฆ เอ ซี นะครับ ที่มันหนาๆนะครับ ก็มีฝนตกนะครับ ขอบหน้าของแนวเมฆก็ไปอยู่ภาค ภาคเหนือแล้วนะครับ แถวๆจังหวัดตากนะครับ ลำปางนะครับ พะเยานะครับ ขอบเนี่ยนะครับ ขอบความหนาของเมฆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะเส้นความกดอากาศเท่านะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นลักษณะอากาศแบบนี้การเคลื่อนตัวหรือเราดูแบบอินฟราเรดแต่อินฟราเรดนะครับหรือ visible นะครับแสงอาทิตย์ยังไม่ส่องมาเต็มที่นะครับแต่ถ้าเราดูแบบ blue เราก็จะเห็นนะความ คมความลึกนะครับของลักษณะของพื้นผิวของเมฆต่างๆนะครับ เราก็ต้องติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับวันนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ เมฆก็ปกคลุมท้องฟ้านะครับ ทั้งหมดนะครับ เราดูนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงด้านตะวันออกนะครับเนี่ยเมฆปกคลุมหนาๆเลยนะครับเราก็จะไม่เห็นลักษณะของดวงอาทิตย์นะครับเช้านี้ เพราะเมฆหนาปกคลุมด้านตะวันออกนะกรุงเทพมหานครอาจจะไม่เจอดวงอาทิตย์นะครับไม่เจอแสงนะครับเราก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับจากผลการพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ เรามาดูนะครับการเกิดฝนบริเวณประเทศไทยเรานะครับ เนี่ยนะครับวันนี้เขาก็ยังให้ข้อมูลนะครับข้อมูล เจ็ดนาฬิกาฐานข้อมูล เจ็ดนาฬิกาเราก็ยังเห็นนะครับแนวของกลุ่มเมฆฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคตะวันออกนะครับภาคกลางและรวมถึงภาคใต้ด้วยนะครับ นี่เราจะดูกันแล้วก็มาดูนะครับการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆฝนนะครับ ก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงสายๆนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนก็อาจมากขึ้นนะครับเพราะมีความชื้นมีอะไรนะครับ ภาคตะวันออกนะครับรวมถึงภาคกลางด้วยนะครับ ภาคใต้ก็เริ่มก่อตัวแล้วนะครับเนี่ยภาคใต้ตอนล่างนะครับ วันนี้นะครับ ก็เริ่มอัดภาคใต้ทั้งภาคนะครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ เราดูนะครับบ่ายๆค่ำๆเข้มๆไปแถวๆภูเก็ตแล้วนะครับสีเข้มๆนะ ค่ำคืนนี้นะครับ ภาคใต้นะครับ ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ดูนะครับมีสีเหลืองๆสีแดงๆส้มๆแล้วนะครับส่วนประเทศไทยตอนบนนะครับคืนนี้ก็จะเริ่มเบาๆลงนะครับ พอพรุ่งนี้เช้านะครับก็มี ก่อตัวภาคใต้ทั้งภาคนะครับภาคตะวันออกภาคกลางนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีนะภาคเหนือก็มีนะ ทั่วไทยนะก็กระจายกันแต่หนักๆก็อยู่ภาคใต้นะครับสำหรับวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะครับ ก็สภาพอากาศในรอบปีนี้ที่ตามที่เราติดตามมานะครับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงหนักๆก็ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ดูนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์ภาคใต้ทั้งวันนะครับ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางก็มีนะครับ ต้องติดตามดูนะ นี่ครับ ก็กระจายกระจายดูเมฆแล้วน่าจะปกคลุมต่อเนื่องนะครับ ก็ดูนะครับ วันที่สิบสาม เราดูนะครับวันที่สิบสามในความกดอากาศสูงลงมารอบใหม่นะครับ เห็นนะครับรอบใหม่ ก็ทำให้นะครับแต่เราดูแนว curve เขานะครับอาจจะลงมาต่ำพัดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับดูนะครับสิบสาม สิบสี่มีฝนนะครับ หลายพื้นที่ภาคใต้ก็ยังต่อนะครับ ภาคใต้เนี่ย กลุ่มแรกผ่านไปนะ สิบสาม นะครับ พอ สิบสี่ ก็เริ่มมากลุ่มใหม่นะครับ เริ่มอัดเพิ่มขึ้นใหม่อีกนะครับ อากาศนะครับ เส้นความกดอากาศเท่าก็ทีๆนะครับ เราอาจจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะ แต่ข้อมูลนะครับ ผลการพยากรณ์เชิงตัวเลขนะครับ ฐานข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อนะครับ เมื่อสารประกอบหรือฝนตกแล้ว หรืออากาศมันเย็นลงแล้ว ฐานข้อมูลณ ปัจจุบันวันนั้นนะครับ มันก็จะเป็นฐานข้อมูลต่อไปในวันข้างหน้านะครับ เหมือนกับวันนี้นะครับ มีฝนแล้วนะครับ ฐานข้อมูลที่มีฝนนะ มันก็จะเป็นฐานข้อมูลวันนี้ เพื่อพยากรณ์วันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนหลายวันที่ผ่านมาที่เราก่อนที่ฝนจะตกเราพยากรณ์นะครับ ยังไม่มีฝนนะครับ เพราะฉะนั้นการฐานข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนนะครับ ต้องติดตามความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ เส้นความกดอากาศเท่าก็ยังทีปกคลุมประเทศไทยเราอยู่นะครับ ก็ทำให้เรามีอากาศหนาวเย็นนะครับ ที่ สิบห้า สิบหก นะครับ ภาคใต้นะครับ ฝนต่อเนื่องนะครับ ส่วนภาคอื่นๆก็จะเบาลงนะ ภาคอื่นๆนี่หายไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ บ่ายๆค่ำๆก็เริ่มหายแล้วนะฝน ก็จะไปอัดอยู่ภาคใต้นะครับ ประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางก็จะมีฝนตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบสี่ เช้าๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แต่มันเป็นความกดอากาศสูงรอบใหม่ที่ลงมานะครับ ตัวการก็จะเกิดขึ้นกับสภาพอากาศเป็นสองรอบนะครับ รอบแรกกับวันนี้พรุ่งนี้นะครับ รอบหลังก็จะเป็นความกดอากาศสูงที่ลงมาที่ สิบสาม นะครับ ที่อาจลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ดูภาคใต้ก็อาจจะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ตัวการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องติดตามข้อมูลนะ ผลการพยากรณ์นะครับ ผ <coughs> ลการพยากรณ์เชิงตัวเลขจาก Windy นะ มันไม่ใช่ข้อมูลจริงนะครับ ผลการพยากรณ์นะครับ แต่ถ้าข้อมูลปัจจุบันเป็นเรดาร์เป็นดาวเทียม ถือว่าเป็นข้อมูลจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นผลการพยากรณ์แบบนี้นะครับ ที่บอกหลายๆวันไม่ใช่ข้อมูลจริงนะ มันเป็นผลการพยากรณ์เชิงตัวเลขนะครับ เพราะนั้นนะครับ การที่เราจะพยากรณ์หรือเราจะเชื่อมั่น เราก็ต้องหักล้างจากหลักทฤษฎีต่างๆนะครับ ว่ามันเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นจริงไหมนะครับ ตามหลักทฤษฎีว่าเป็นยังไงนะครับ ทฤษฎีทางอุตุนิยมวิทยาการเกิดนะครับ ลมแบบไหนนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ เราก็จะไม่ได้ดูแค่แค่ผลของมันอย่างเดียวนะครับ เรามาดูนะครับ ผลการพยากรณ์นะครับ การเกิดเมฆนะครับ ตามข้อมูลเจ็ดนาฬิกาวันนี้นะ เราก็ดูนะครับ สีขาวๆแล้วก็มีฝนที่เป็นสีเขียวๆเหลืองๆนะครับ เราก็ติดตามไปนะครับ วันนี้เมฆก็หนาขึ้นนะครับ เมฆก็จะปกคลุมนะครับ ส่วนภาคใต้ค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็มีฝนเพิ่มขึ้นนะ เมฆหนาๆนะครับ เมฆเราดูจากเมฆนะครับ เมฆที่ เชื่อมต่อกัน ระหว่างอ่าวไทยขึ้นไปผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคเหนือนะครับ ก็เป็นแนวเคิร์ฟต่อขึ้นไปถึงจีนนะครับ ก็เป็นการนะครับปะทะกันระหว่างลมตะวันออกกับลมตะวันตกนะครับ ที่เข้ามาบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็เป็นการสู้กันระบบของมวลอากาศนะครับ ก็เราก็จะเห็นนะประเทศไทยเราเป็นรัฐกันชนพอดีนะของมวลอากาศลมตะวันตกกับลมตะวันออกนะครับ ลมตะวันตกจากคลื่นลมตะวันตกนะครับ และก็ลมตะวันออกตะวันตกระดับต่ำที่พัดมาตรงอินเดียนะ รวมถึงลมตะวันออกนะครับ คลื่นลมตะวันออกที่พัดเข้ามา รวมถึงความกดอากาศสูงจากจีนที่ลงมาด้วยนะครับ นะครับเมฆก็จะปกคลุมต่อเนื่องอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้ นะครับ ก็ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่อยู่พื้น เราจะสังเกตนะครับเช้าๆนะครับเจ็ดนาฬิกาเราเห็นบริเวณพื้นดินนะครับ จะเย็นกว่าพื้นน้ำนะครับเราก็มาไล่ดูนะ เมื่อตอนกลางวันนะครับ ตอนเที่ยงๆบ่ายๆพื้นพื้นดินก็จะอุ่นกว่านะครับเริ่มอุ่นกว่าพอกลางคืนค่ำพื้นดินก็จะเย็นกว่านะครับ นี่ก็เป็นลักษณะ โลคอนลมประจำถิ่นต่างๆก็จะมีการหมุนเวียนและลักษณะเป็นเล็กๆนะครับ อย่างลมบกลมทะเลลมภูเขาลมภูเขาลมชินุกต่างๆนะครับก็เกิดจากระบบระบบลมเล็กๆพวกนี้นะครับต่อไปเรามาติดตามดูนะช่วงวันที่ สิบสาม นะครับ ความกดอากาศสูงที่ลงมานะครับเส้นความกดอากาศเท่าทีๆเลยนะครับ ลงมาอัด เพราะฉะนั้นวันที่สิบสี่นะครับอากาศก็จะเริ่มเริ่มเย็นลงนะครับแล้วก็ดูนะครับสิบห้านะครับ สิบห้าก็จะเย็นลงอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับลงอย่างชัดเจนอุณหภูมิประมาณสิบ ยี่สิบองศานะครับยี่สิบต้นนะครับ สิบหกนะครับ สิบหกก็ยังเย็นๆอยู่นะครับ สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ด ก็อากาศเย็นฐานข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับแต่อากาศวันที่สิบเจ็ดเริ่มอุ่นขึ้นนะครับเราก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปเราไปดูเรื่องของลมนะครับ ซึ่งลมก็เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งการไหลเวียนของอากาศนะครับ ของบ้านเราบ้านประเทศไทยเราอยู่ในเขตร้อนนะ ลมจะก็เห็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแรงขึ้นนะครับเนี่ยนะครับ ที่อยู่พื้นนะครับ เรามาดูที่ระดับเก้าร้อยยี่สิบห้าเฮกโตปาสคาลเราจะเห็นลมเริ่มพัดแรงขึ้นนะครับ ลมนะครับ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ระดับต่ำๆทำไมกลุ่มเมฆฝนถึงเคลื่อนไปทิศ นะครับตะวัน ตกเฉียงเหนือตามลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับเราก็มาดูนะครับ ลมแต่ละระดับมันมีการเชียร์กันนะครับระดับต่ำๆเป็นลมที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เนี่ยนะครับ ที่แปดร้อยห้าสิบก็เริ่มเป็นลมตะวันออกลมเริ่มหมุนนะครับในลักษณะ ตามเข็มนาฬิกานะครับเมื่อสูงขึ้นไปนะครับ นะครับที่ลมที่ระดับแปดร้อยห้าสิบลมตะวันออกนะครับ ก็มีไซโคลนอยู่ตรงนี้นะครับไซโคลนแต่เราไม่ได้กล่าวถึงบ่อยนักเพราะว่าตัวไซโคลนเองเขาไม่ได้เคลื่อนตัวนะแต่เขาก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นศูนย์กลางของการให้เกิด wave นะครับเกิดคลื่นเกิด wave ที่ผ่านบ้านเรานะครับ ที่ระดับ เจ็ดร้อยนะครับเนี่ยนะครับ ซึ่งตามหลักการหลักทฤษฎีแล้วนะครับการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆฝนเราก็จะใช้ลงที่ระดับเจ็ดร้อยให้ตัวพัดคานนะ หรือ หนึ่งหมื่น ฟุตนะครับเป็นตัวจับการเคลื่อนตัวเพราะว่าเป็นอยู่ระดับกลางนะครับ ก็ใช้บังคับการเคลื่อนตัวของ กลุ่มเมฆฝนนะครับถ้าเราดูกลุ่มเมฆฝนที่เป็นเมฆเมฆพายุฟ้าคะนองก่อตัวทางตั้งนะครับ เราก็จะเห็นบริเวณที่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่น ฟุตนะครับ เป็นเอวคอดคลอดของเมฆพายุฟ้าคะนองนะถ้าใครเคยสังเกตนะครับ ก็ใช้เป็นตัวการสำคัญนะครับในการจับตัวนะครับ การเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆฝน เพราะฉะนั้นเวลานักอุตุนิยมวิทยาเขาจะดูว่ากลุ่มฝนนะครับจะเคลื่อนตัวไปทางไหน เมื่อเรามองเห็นเมฆกลุ่มฝนแล้ว เราก็มาดูลมที่ระดับ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ ว่าเขาเคลื่อนไปทางไหน เขาพัดไปทางไหนนะครับ เขาก็จะพัดไปตามนี้นะครับ แต่เราเมื่อดูกว้างๆเราก็จะเห็นลมตะวันตกเริ่มพัดอัดเข้ามานะครับประเทศไทยนะครับ ลมตะวันตกเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยครับ ลมที่ใกล้ตามระดับต่ำเป็นลมตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แปดร้อยห้าสิบ เป็นลมตะวันออกนะครับ ที่เจ็ดร้อย เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เรามาดูนะครับ <coughs> ที่ระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาล เราเริ่มเห็นแนวลมพัดสอบอัดเข้ามานะครับ จากลมตะวันตกกับตะวันออก เพราะระดับนี้นะครับก็ระดับกลางๆนะครับ แต่อยู่กลางตอนบนนะครับ ก็จะทำให้เราเห็นการเคลื่อนตัวของระบบนะครับ ระบบ พื้นผิวนะครับต่างๆ ในเมื่อสูงขึ้นไปนะครับ ก็เป็นตัวบังคับนะครับ แนวโน้มของอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงด้านบนนะครับ ที่ระดับ สี่ร้อย เฮกโตปาสคาล เราก็จะเห็นคลื่นลมตะวันตกพัดอัดเข้ามานะครับ ผ่านประเทศไทยเรา ที่ระดับ สามร้อย นี่นะครับ ผ่านแถวภาคเหนือแล้วนะครับ คลื่นลมตะวันตก ก็ทำให้ลมระดับบนๆนะครับ นะครับ เป็นลักษณะลมทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วนะครับ เราจะสังเกตนะครับ ถ้าเรามองตั้งแต่ผิวพื้นขึ้นไปนะ ลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ลักษณะหมุนทวนเข็มตามเข็มนาฬิกานะ เมื่อสูงขึ้นไปก็จะเป็นที่ตะวันออกนะ ตะวันออกที่ระดับต่ำเป็นที่ตะวันออกเฉียงเหนือ สูงขึ้นไปหน่อยก็เป็นทิศตะวันออก อีกหน่อยก็จะเป็นนะครับ สูงขึ้นไปอีกนิดก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ทิศใต้นะครับ ก็เป็นสุดท้ายด้านบนก็เป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งเป็นลมที่ บ่งบอกถึงการยกตัวของอากาศนะครับ เมื่อสูงขึ้นไปนะ แล้วก็มาดูนะครับ เนี่ยคลื่นลมตะวันตกหรือกระแสลมกรดหรือ jet stream เคลื่อนตัวผ่าน ประเทศไทยเราก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ <coughs> เราก็ต้องจับตาดู ถ้าด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าของที่เป็น upper trough อย่างนี้นะครับ ด้านหน้าของ trough นะครับ ที่ก่อตัวก็จะเป็นด้านยกตัว ด้านหลังก็จะเป็นการจมตัวนะครับ ด้านหน้าเป็น divergence ด้านบน divergence นะครับ ก็จะทำให้อากาศยกตัวได้ดีนะครับ เพราะเราก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับ เพราะเวลาเขาติดตามข้อมูลจริงๆนะครับ ตามหลักอุตุนิยมวิทยานะ ต่อให้เป็นการพยากรณ์เชิงตัวเลขก็ตามนะ เราก็ต้องติดตามข้อมูลถึงเรื่องลมทุกระดับนะครับ ว่าทุกอย่างทุกระดับมันเอื้อต่อกันไหมนะครับ มันมีอะไรนะครับ ที่เป็นดิ้วกันเหนี่ยวนำซึ่งกันและกันไหมนะครับ เอื้อไปทางบวกหรือทางลบนะครับ ถ้าทุกอย่างมันเอื้อไปบวกด้วยกัน มันก็จะสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ทุกอย่างถ้ามันไปทางลบ มันก็อาจจะหักล้างกันหรือเกิดได้น้อยนะครับ ต่อไปเรามาดูลมที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ เมตรต่อพาสคาลดูการเคลื่อนตัวนะครับ นี่นะครับ ลมที่เป็นลมแรงๆนะครับ เป็น speed สีแดงสีส้มนะครับ ที่ไปไปเหลี่ยมยวน กัมพูชาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เราอัดเข้ามานะครับ จะเคลื่อนตัว ช่วงบ่ายๆนะครับ เขาก็จะเบาลงนะครับ นี่นะครับแต่ภาคใต้หนักขึ้นนะครับคืนนี้นะครับ ภาคใต้ลมพัดแรงขึ้นนะครับก็ที่ทำให้ฝนภาคใต้นะครับส่วนประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อาจจะเบาๆลงนะครับบางพื้นที่เราดูลมนะครับลมการเคลื่อนตัวนะ ส่วนลมบริเวณที่เคลื่อนตัวผ่าน นะครับภาคใต้เราก็จะเห็นลักษณะเป็นเวียนไซโคลนเขาอยู่ข้างล่างนี่นะครับแถว แถวมาเลเซียนะครับตัวไซโคลนนะแต่ลมที่เคลื่อนตัวผ่านภาคใต้เราก็จะเป็นลมลักษณะเป็นคลื่นนะครับเป็นเวฟนะครับ เคลื่อนตัวจากแปซิฟิกผ่านทะเลจีนใต้แล้วก็ยกตัวผ่านบ้านเราพอดีเนี่ย นะ เนี่ยนะครับ ลมก็จะพัดแรงลมยิ่งพัดแรงก็ทำให้ฝนแรงนะครับ วันที่สิบสามก็ความกดอากาศสูงรอบใหม่ลงมานะครับนี่นะ ภาคใต้ก็ยังต่อเนื่องอยู่นะครับ รอบนี้ตรงช่วงวันที่สามสิบสี่ก็ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นวันที่สิบสี่ สิบห้าไปแล้วนะครับลมแรงๆก็จะไปอัดอยู่ภาคใต้นะครับ แต่ลมเขาพัดโฟลว์ไปนะครับพัดไหลออกไปทะลุไปทะเลอันดามันนะครับเขาไม่โดนบิดตัวหรือกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ <coughs> นะ อาจจะมีฝนนะครับ นะครับ แต่ก็ไม่ได้ หนักหนักหนักมากนะครับแล้วก็เคลื่อนตัวผ่านไปนะครับเขาไม่ได้ขังไม่ได้แช่อยู่นะ นะครับ แต่เราเห็นไซโคลนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับแถวเกาะบอร์เนียวนะครับ ก็ซึ่งเป็น ฤดูประจำเขานะครับอยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรนะครับ ต้องติดตามดูการเคลื่อนตัวและการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะ เนี่ยนะครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับช่วงนี้ อากาศแปรปรวนนะครับ เราก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับ ส่วนตัวผมเองก็จะติดตามให้เป็นระยะนะครับเราดูนะครับ ตัวการหลักก็คือคลื่นลมตะวันออกนะครับที่พัดเข้ามาเราจะสังเกตเห็นนะครับลมตะวันออกที่พัดแรงๆก็จะระดับเจ็ดร้อย แปดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย ห้าร้อยขึ้นไปนะครับที่ระดับห้าร้อยให้ตัวพัดคาเราก็จะเห็นลมคลื่นลมตะวันตกที่พัดอัดเข้ามาเราดูแนวเมฆคลื่นลมตะวันตกนะพัดอัดเข้ามาด้านที่จมตัวบริเวณอินเดียนะครับไม่มีเมฆนะครับ ก็ด้านยกตัวบ้านเราผ่านบ้านเรานะครับ ก็เป็นเวฟนะครับ นะครับ คลื่นลมตะวันตกคลื่นลมตะวันออก ระดับล่างนะครับคลื่นลมตะวันตกระดับบนนะครับที่พัดอัดเข้ามานะ ก็เป็นแนวลมพัดสอบผ่านประเทศไทยเราพอดีนะครับประกอบกับความกดอากาศสูงที่จะเริ่มลงมานะครับมีผลกระทบ ก็สามพลังบวกนะครับทำให้ประเทศไทยเรามีอากาศแปรปรวนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามนะครับสภาพอากาศนะครับและติดตามข้อมูลนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับ ฝนก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานของพวกเรานะครับ อย่างน้อยเช้านี้เราอาจจะไม่เห็นแสงจากดวงอาทิตย์นะครับในกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะครับ เพราะกลุ่มเมฆหนาๆบริเวณด้านตะวันออกเป็นตัวปิดบังนะครับส่วนกลุ่มฝนเราก็ต้องติดตามเขาไปนะครับว่าเขาจะหมดแรงตอนไหนนะครับถ้าเขาไม่หมดแรงเขาก็จะเคลื่อนตัวต่อเข้ามานะครับดูนะครับ จากระยะเวลาที่เราที่ผมบรรยายอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะเห็นกลุ่มเมฆฝนเคลื่อนตัวเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราดูนะครับเฉพาะกลุ่มที่ภาคกลางนะครับ เราดูนะครับ การไหลเข้ามาไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงก็มีโอกาสเกิดฝนได้ด้วยนะครับ แม้กระทั่งผลการพยากรณ์เขาอาจจะไม่ให้นะครับแต่การไหลเข้ามาแล้วอากาศมันเติมความชื้นเข้ามาด้วยนะอาจจะเพิ่มนะครับฝนจะตกนะครับ ฝนตกบางทีมันมาไม่ถึงนะครับแต่บางทีนะครับก็มาถึงฝนตกอาจจะสลายหมดไปหมดแรงนะครับบางทีถ้าไม่หมดแรงก็สะสมความชื้นไปนะครับเพราะฉะนั้นหลักการพยากรณ์เขาก็ต้องพยากรณ์บวกค่าความชื้นที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับว่ามันจะแรงพอไหมหรือทำไมเหตุใดฝนถึงมาแล้วมาไม่ถึงนะครับเนี่ยดูนะ กลุ่มเมฆฝนบริเวณแถวๆนครนายกต่อปทุมธานีนะครับ ก็เริ่มเคลื่อนตัวเข้าปทุมธานีนะครับ เนี่ยนะครับเช้าๆเนี่ย ช่วงหกนาฬิกา <coughs> กว่าๆนะครับเจ็ดนาฬิกาเนี่ยก็เคลื่อนตัวนะ จากชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับเข้าแตะขอบกรุงเทพมหานครแถวหนองจอกลาดกระบังนะครับ และบริเวณนะครับปทุมธานีบริเวณแถวลำลูกกานะครับ ลำลูกกาหนองเสือนะครับธัญบุรีนะครับก็ดูนะ ก็ดูแนวโน้มว่ากลุ่มฝนก็จะ เคลื่อนตัวเข้าได้แค่ไหนนะครับ ดูลมเขาจะเปลี่ยนทิศได้ไหมนะครับ เพราะผลพยากรณ์นะครับกรุงเทพมหานคร วันนี้นะครับผลการพยากรณ์เขาไม่ได้ให้ฝนนะเขาให้ฝนพรุ่งนี้นะครับแต่เราอาจจะเห็นฝนเป็นฝนเบาๆนะครับน้ำฟ้าที่เป็นฝนเบาๆนะครับเขาอาจจะไม่ให้นะครับถ้าเป็นพายุฝนฟ้าคะนองแน่นอนนะครับเขาให้นะแต่ถ้าเป็นฝนมันบางทีบางพื้นที่เขาอาจจะไม่ให้นะเป็นฝนเบาๆจากเมฆ เอส ซี ซี ยู รวมถึงเมฆ เอ ซี หนาๆนะครับ ไม่ใช่เมฆ ซี บี หรือเมฆพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ แต่มันก็ทำให้อากาศที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศแปรปรวนนะครับก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับถ้าข้อมูลที่ผมบรรยายพอมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับข้อมูลที่รายงานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ